สามปีที่ผ่านมาไอ้ผีนั้นมันอ่อนแรง แดกได้แต่ทารกแรกเกิด ฉันเชื่อว่ามันต้องกลับมา
ธี่หยดสองกันอีกสักคลิปแล้วกันครับ เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจดี ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับตาพวง ตอนที่ไปพำนักอาศัยอยู่ที่อุตรดิตถ์ที่วัดปากฝาง ซึ่งในหนังเนี่ยเราจะเห็นฉาก flashback นะครับที่ตาคล้อยและพรรคพวก ยกพวกมาเผากระต๊อบของตาพวง พอโกรธแค้น และกล่าวหาว่าผีปอบที่ตาพวงเลี้ยงไว้เนี่ยมากัดกินลูกหลานและเมียของตาคล้อยครับ
ตะพวงอ่ะเป็นปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกชื่อในสยาม มันหนีไปอยู่ที่ดงขโมด ถ้าหาตัวมันเจอ เราอาจได้ร่องรอยของอีผีชุดดำ
เราจะเห็นมีพระภิกษุรูปหนึ่งมาด้วย และพระรูปนี้เนี่ยท่านมีความสำคัญอย่างไรกับเนื้อเรื่องล่ะ ซึ่งในหนังเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดมากนัก แต่เรารู้กันว่า setting ของหนังคือบริเวณวัดปากฝาง ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือปีรศหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตามที่บันทึกไว้ตามวชิรยานวิเศษ ที่ตาพวงมาทำนักอาศัยอยู่ ซึ่งจะมีพระมาบริเวณนั้นก็ไม่แปลกใจครับ เพราะเป็นอาณาเขตของวัด ย้อนกลับไปในวชิรยานวิเศษที่บันทึกเรื่องของปอบตะพวง ก็ได้มีบันทึกไว้ว่า พระสงฆ์วัดปากฝางเองเนี่ยก็มีการรู้เห็นเหมือนกันครับ ถึงเรื่องที่รวมหัวชาวบ้านไปเผากระต๊อบของตะพวง ซึ่งส่วนขยายตรงนี้เนี่ยก็ได้มีอธิบายในนิยายนิดหน่อยครับ เป็นตอนที่ลุงยักษ์และคำแปงหลานของพ่อเลี้ยงบรรลือ ซึ่งในหนังเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อเป็นลือชัย ได้ไปที่วัดปากฝาง เขาพบกับหลวงตาที่จำวัดที่นี่มานาน เพื่อสอบถามเรื่องความจริงของตาพวง หลวงตาเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยที่ท่านมาจำวัดใหม่ๆ ก็ได้ไปสอบถามพระที่แก่พรรษามากกว่าครับ ท่านบอกว่าเจอคนที่ตกทุกข์มาขอพึ่งใบบุญ ทางด้านหลวงพ่อก็เมตตา ขอให้ตาพวงเนี่ยไปปลูกกระท่อมเล็กๆที่ท้ายวัด ซึ่งปกติตาพวงเนี่ยเป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยคบค้าสมาคมกับใคร นานๆทีเนี่ยแกจะออกไปซื้อข้าวปลาครับ แต่ว่าเมื่อใดใครเจอก็สะดุดตาทันที และเมื่อใดใครเห็นตาพวง ก็จะเห็นเขานั่งตัวสั่นเหมือนกับเจ้าเข้า แล้วก็จ้องตาเขม็ง ซึ่งหลวงตาเองเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า ถึงแม้รูปกายภายนอกยังเป็นตาพวง แต่ข้างในไม่ใช่ มันเป็นบางสิ่งที่ตาพวงกักเอาไว้ และหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยไปลุมเผากระท่อมของตาพวง ตาพวงเองเนี่ยก็ได้ไปร้องทุกข์ แต่ก็ไม่มีพยานครับ แถมยังโดนลุมประณามอีกว่าแกเป็นผีปอบ และเวลาหนึ่งวันก่อนที่จะไต่สวน ตาพวงก็เลยตัดสินใจหลบหนีไป แต่ก่อนที่จะหนีเนี่ยตาพวงได้หลบมาที่วัดปากฝางก่อน ซึ่งหลวงพ่อก็บอกให้ตาพวงไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซะ แต่ว่าตาพวงเองก็บอกว่าแกอยู่ไม่ได้ครับ หากชักช้าเนี่ยใครบางคนจะมีภัย และหลวงพ่อก็บอกลุงยักษ์ไว้ว่า ลองมันหมายตาใครแล้ว มันจะไม่เลิกรังควาน คนที่หมายถึงเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกหลานของตาคล้อย นี่นะครับก็คงเป็นเหตุผลที่ผีชุดดำเนี่ยคอยตามรังควานกัดกินลูกหลานของตาคล้อยเรื่อยมา และด้วยความอาฆาต มันก็เลยตามมารังควานครอบครัวของลุงยักษ์อีกด้วยครับ เนื่องจากมันหมายตาใครแล้ว มันก็จะกัดกินไม่เลิก ซึ่งต้องบอกว่าทั้งนิยายและหนังเนี่ยเสริมให้ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีครับ ในนิยายไม่ได้มีการเอ่ยถึงตาพวงอีกเลยหลังจากนั้น เราเพียงแค่ว่าตาพวงหลบหนีหายไปก่อนที่จะไปให้ปากคำกับตำรวจ แต่ว่าในหนังเนี่ยก็ได้มีการแต่งเสริมจุดนี้ครับว่าตาพวงได้หลบหนีไปยังดงขโมด เพื่อไม่ให้ผีชุดดำมาทวงลิ้นคืน ส่วนผีชุดดำหลังจากหลุดจากการถูกตึงในตุ๊กตาคุณไสยของตาพวงในหนัง มันเลยไปหายายช่วย ซึ่งเป็นร่างสถิตใหม่ เพื่อที่จะพามันไปหาเหยื่อรายใหม่ต่อจากตาพวงหลังจากนั้นนั่นเองครับ เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนอยากให้มีจักรวาลแยกของธี่หยดกันใช่ไหมล่ะ ทั้งเรื่องของกำเนิดผีชุดดำ หรือเรื่องสุดฮิตอย่างสมิงเขาขวาง ถ้าในอนาคตมีอีก อยากให้สร้างเรื่องไหนมา ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ
ถ้ากำจัดอีผีส้นตีนนั่นไม่ได้ ฉันไม่ยอมตายแน่